เอาจริงๆชีวิตนี้เป็นชีวิตจริงของแตนเลยนะแล้วแตนเชื่อว่าเพลงนี้มันเป็นชีวิตจริงของ 90% ที่คนในประเทศไทยอะเพราะคนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ที่ต่อสู้ชีวิตเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำเพื่อตัวเองนะส่วนใหญ่ทำเพื่อลูกเพื่อพ่อเพื่อแม่ เอาจริงๆตัวเองไม่ค่อยได้อะไรหรอกถ้าถามแตนแตนเคยให้รางวัลชีวิตอะไรตัวเองบ้างก็อยากกินกินอะไรก็กินแต่ถามจริงกินไม่กี่คำก็อิ่มแล้วปะ อะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งที่เราทำเราให้พ่อให้แม่ ให้พี่ให้น้องให้ทีมงานให้คนที่เดินทางมาร่วมกันเนี่ยมันถึงสะท้อนให้เห็นให้แตนเห็นว่าจริงๆเราทุกคนที่ดิ้นรนต่อสู้เนี่ยส่วนใหญ่ 90% ไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเลยแต่ต่อสู้เพื่อคนที่ตัวเองรัก
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ